สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้นายพอดีนะครับ มาตอบคำถามอ่าที่ เพื่อนๆได้ถามเข้ามาใน inbox นะครับ ว่าเทคนิคการขยายพันธุ์ฝรั่งด้วยวิธีการติดตากับต้นป่า นั้น ได้ผล อะไรยังไงนะครับสำหรับนายพอดีแล้วนายพอดีคิดว่าได้ผลเกินคาดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเช้านี้ นายพอดีเลยจะพามาดูครับ ต้นที่นายพอดีทำไว้ทำไว้หลายต้นนะครับ อ่านะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเป็นการติดตานะครับกับ ต้นป่านะครับ ที่เราได้ปลูกไว้ก่อนหน้านี้นะครับ นี่นะครับ ลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ นี่รอยแผลครับ นี่เป็นฝรั่งแดง อยุธยาเบอร์สามนะครับ อ่า นับจากวันที่นายพอดีได้ทำการ ฝากตาเข้าไปเนี่ย นับรวมๆณวันนี้นะครับ ก็ครบสามเดือนพอดีนะครับ อ่ะนี่นะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปเปรียบเทียบกันดูนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับทาบหรือว่าจะเปรียบเทียบกับเสียบยอดนะครับ อ่า ขอยกยอดเอาเป็นทาบออกไปก่อนนะครับ ขอเปรียบเทียบแค่เสียบยอดกับ ติดตานะครับ อ่านายพอดี ให้คอมเมนต์เลยนะครับ ว่าการติดตานี้น่าจะเร็วกว่านะครับ เร็วกว่าเยอะด้วยนะครับ แล้วก็ แข็งแรงนะครับ นี่นะครับ ตอป่านี้ผมปลูกไว้